ที่ประพฤติธรรมที่ปฏิบัติธรรมไม่ใช่อยู่โน้นไม่ใช่อยู่นี้อยู่ที่กายกับใจ ไม่ไปอยู่ที่ตำราไม่ไปอยู่ที่ตัวหนังสือ อยู่ที่กาย ที่ใจ ที่เราทุกทุกคนนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือนั่งตัวธรรมะอยู่ ก้าวไปก็เป็นธรรมะ นั่งอยู่ก็เป็นธรรมะ นอนก็เป็นธรรมะ ก็คือมีกายกับใจประจำตัวอยู่แล้วไม่มาก ก่อนมันจะมาก ก็คือใจมันหลง อารมณ์ มันก็สืบสาวตามอารมณ์ไปปรุงไปแต่งไปมากไป หลง พวกเราทั้งหลายนั่นก็ไปกำหนดของนอกกายนอกใจเรา เช่นว่าไปติดอยู่ในสภาวะอันหนึ่งหนึ่งเช่นว่ารูป หรือเสียงกลิ่นรส เป็นต้น มันเป็นอาการออกจากกายมันเป็นอาการที่ออกจากใจ ไอ้ความเป็นจริงแล้ว การประพฤติ ไม่ยืดยาว เมื่อเราอยากจะประพฤติที่ธรรมะที่ตรงไป ตรงมาแล้ว ให้เราทั้งหลายเอาใจพิจารณากาย เนี่ย เอากายเอาใจนี่มาพิจารณากาย มาฝึกใจนี้ ให้มีความสงบให้เกิดปัญญา เช่นว่าเรามานั่งกรรมฐานกัน ให้จิตสงบ ความว่าจิตสงบนั่นก็คือจิตไม่ค่อยวุ่นวายเช่นเรามาวัดหนองประโพงวันนี้ เป็นกายวิเวก เมื่อเรามานั่งอยู่ที่กายวิเวกนี้ จิตใจเรามันก็แปลกขึ้นมาแล้ว จิตใจก็พลอยสงบไปด้วย จิตวิเวกนี้มันก็พลอยจะตามไป เพราะเราวิเวกทางกายมาพอสมควรนั่นเสียงรถเสียงเรือ เสียงสัตว์เสียงมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่รบกวน เราก็มีความรู้สึกสบาย เช่นว่าโยม ที่มากราบนมัสการวันนี้ยิ่งอยู่ในเมืองใหญ่ ยิ่งอยู่ในที่เจริญ มีทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อหากมาถึงวัดหนองประพงแล้วก็จะมีความรู้สึกเปลี่ยนเหลือเกินเปลี่ยนออก เปลี่ยนความวุ่นวายออก เปลี่ยนความยุ่งยากออก ก็เพราะ กาย มันออกมาสู่ป่า แล้วจิต มันก็พลอยสงบไปด้วย นั่นเอง ที่นี่เมื่อเรามาฝึกจิตของเรามีความสงบแล้วปัญญามันก็เกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้น ที่ใจ ก็เอาใจนี่มาพิจารณากาย ใจที่มีปัญญานั่นแหละปัญญาที่เกิดขึ้นกับจิตนั่นแหละกับใจนั่นแหละ เพราะว่าใจของเรานั้น มันได้ฝึกฝนแล้ว มันสะอาดแล้ว ตัวสะอาดของจิตใจนั้นมันเกิดขึ้นในใจเรียกว่าตัวปัญญา เมื่อตัวปัญญามันเกิดขึ้นในใจ ก็เรียกว่าการฝึกใจ เมื่อเราได้ฝึกใจ ให้สงบให้สะอาด ปัญญามันก็เห็นชัด แม้จะมาพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ซึ่งเป็นของปลอมๆนี้ ที่เราเรียกว่า มัน สวยงามเป็นแก่นเป็นสาร นี้ ถ้าปัญญาทึบ ปัญญาไม่เกิด มันก็เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นสาระ เป็นความจริง ไอ้ความเป็นจริง สิ่งทั้งหลายนี้ สักแต่ว่ามันเป็นธรรมธาตุเท่านั้น สิ่งที่เป็นธรรมธาตุนั้นมันก็มีกฎ มีกฎของธรรมธาตุ มันมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดขึ้นมา เมื่อเกิดขึ้นมามันก็ตั้งอยู่ เมื่อตั้งอยู่แล้วมันก็แปรไป ธรรมธาตุอันนี้ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา แต่พวกมนุษย์ชาวมนุษย์เราทั้งหลายมาเห็นอันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ไอ้ความเป็นจริงอันนี้มันเป็นของปลอม ไม่ใช่ความจริง ไอ้ความจริงของมันก็คือธรรมธาตุ ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็แปรไปเปลี่ยนไปตามสภาวะของมัน ผลที่สุดก็หายไป ฉะนั้นร่างกายที่เราอยู่นี้ ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งเท่านั้น ถ้าเจ้าของบ้านหนีจากมันแล้วบ้านหลังนี้มันก็เศร้าสูญสกปรก ผลที่สุดมันก็พังไป มีแต่เครื่องอุปกรณ์อะไรๆเท่านั้นนะบ้านไม่มีแล้ว ร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้ เมื่อเราอบรมให้ปัญญาเกิดขึ้นที่จิตนี้ เราจะเห็นร่างกายนี้ เหมือนกับว่าบ้านหลังหนึ่งเท่านั้น ตัวจิตของเรานี้ก็ เสมอว่าเป็นเจ้าของบ้านอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น เราก็เคยเห็นกันอยู่ไหมแล้วว่าเมืองนอกก็ดี เมืองไทยก็ดีทุกๆเมืองทุกๆบ้าน เห็นบ้านกับเจ้าของบ้าน แยกจากกันไหม ผลที่สุดแล้วบ้านมันก็แยกจากเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านมันก็แยกจากบ้านไป ผลที่สุดตัวเราที่เรียกว่าเจ้าของบ้านก็ไม่มีสาระอะไรมากมาย ไอ้บ้านที่เราอยู่นั้นก็ไม่มีสาระอะไรมากมาย ที่สุดจบของมันแล้วมันก็ละลายไปทั้งหมดเท่านั้นน่ะ สิ่งที่เป็นดินก็เป็นดินไปสิ่งที่เป็นน้ำก็เป็นน้ำไป สิ่งที่เป็นไฟมันก็เป็นไฟไปสิ่งที่เป็นลมมันก็เป็นลมไป นี่ฉะนั้นพระบรมศาสดาท่านจึงให้รับพิจารณา ให้หาเกาะกำบัง ให้เห็นก้อนอัตตาอันนี้เป็นอนัตตา แต่เราชาวพุทธทั้งหลาย ผู้ไม่รู้ซึ่งถึงธรรมะก็เห็นอนัตตาอันนี้ว่าเป็นอัตตา ว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว่าเป็นเราว่าเป็นเขา แต่ความเป็นจริงนั้นไปหยิบเอาอนัตตามา เอาของที่ไม่ใช่ตัวใช่ตนว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นเรา เป็นของของเรา เมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีความวิบัติแตกแยกออกไปแล้ว ผู้ที่เข้าใจผิดนี่ก็เป็นทุกข์ว่าอันนั้นเราหายแล้ว อันนั้นเราตายแล้ว เช่นนี้เป็นต้น เพราะอันนั้นเป็นเป็นเป็นอนัตตา อนัตตาคือไม่ใช่ตัวเรา ที่เรียกว่าตัวเราหรือของเรานี้ เป็นเพียงแต่ว่าสมมุติ สมมุติว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของของเรา เมื่อเราพูด ทางปรมัตถ์ เมื่อเราได้อบรมจิต ให้ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นเพียง สักว่าธรรมธาตุเท่านั้น ไม่อยู่ใต้อำนาจของใคร มันมีอำนาจเฉพาะตัวมันเอง จะไป มันก็ไปมันเอง จะมามันก็มามันเอง ธรรมธาตุอันนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ถ้าใครไปตั้งใจว่า อันนี้เป็นเราอันนี้เป็นของเราไปเป็นเจ้าของในของสิ่งที่ไม่มีเจ้าของนั้นมันก็เป็นทุกข์ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ ธรรมะอันนั้นจึงเรียกว่าอนัตตา อนัตตานั่นคือมันฝ่าฝืน มันฝ่าฝืนทุกสิ่งทุกอย่าง ฝ่าฝืนจิตใจบุคคลผู้ที่มีอุปทานมั่นหมายว่าตัวเราและว่าของเรา ฉะนั้นธรรมธาตุอันนี้จึงเป็นไปตามธรรมธาตุ ไม่เป็นไปตามความยึดหมายยึดมั่นของมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อหากว่าพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย ได้มาพิจารณาธรรมที่จิต ทำปัญญาให้เกิดที่จิตแล้วจะได้เอาจิตนี้พิจารณากาย เมื่อพิจารณากายเห็นว่า แยกออกว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม เป็นส่วนๆแล้วสัตว์บุคคลก็ไม่มี เพราะว่าไม่ใช่ก้อนอัตตามันเป็นอนัตตาเสียแล้ว เมื่อหากว่าสัตว์ตัวบุคคลไม่มี ก็สัตว์ไม่ได้ตาย คนไม่ได้ตาย มนุษย์ไม่ได้ตายไม่มีใครตาย มีดินมีน้ำมีไฟมีลม ประชุมปรุงแต่งขึ้นแล้วมันก็ลายหายไป เท่านั้นเอง ใครจะดีใจ ข้าพเจ้าไม่รู้ ใครจะเสียใจข้าพเจ้าก็ไม่รู้ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่อยู่ใต้อำนาจของใครเป็นกฎที่ตายตัว ทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคน มีอันเดียวเท่านี้เรียกว่าธรรมะเอโกธัมโม ธรรมอันเดียวสุโข สุโกขาว เป็นธรรมขาวเป็นธรรมสะอาด เป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย จึงมีเกาะกำบัง มีดินมีน้ำมีไฟมีลม มันแตกแยกขยายเป็นส่วนๆเท่านั้น เมื่อเรามาพิจารณาเช่นนี้ก้อนอัตตามันก็หมดไป อนัตตามันก็ตั้งขึ้นมา เมื่อเห็นก้อนอนัตตาแล้วเราก็เห็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาเป็นของไม่ใช่ตัวตน เทวทูตนี้จึงสูงส่ง ในทางพุทธศาสนานี้ ให้มนุษย์ พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย คือเห็นสภาวะตามเป็นจริง เป็นสักแต่ว่าดิน สักแต่ว่าน้ำไฟลม มันแยกเป็นส่วนๆเท่านั้น หาเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่มี ฉะนั้นในทางพุทธศาสนาอันนี้เมื่อเรามาปฏิบัติให้มันเร็วเข้า จะต้องมาพิจารณากายกับใจ เพราะกายกับใจนี้เป็นต้นเหตุ ถ้าใจมีโมหะคือความหลง มันก็เห็นผิดไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีความเห็นชอบ ถ้าจิตเป็นสัมมาทิฏฐิมีปัญญาความเห็นชอบ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ตั้งอยู่ตามสภาวะของมันเท่านั้น มันไม่เป็นอะไร ไม่มีใครเป็นอะไร ของในโลกอันนี้เป็นอยู่สภาวะตามสภาวะอย่างนั้น ไม่ให้โทษของใคร ไม่ให้คุณใคร ที่มันให้โทษเรานั้นก็เพราะเราเห็นผิดเท่านั้น ที่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ให้คุณกับเราก็เพราะเราเห็นผิดเท่านั้น อืม ก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเอง ฉะนั้นเทวทูตในทางพุทธศาสนานี้ อืม จึงตามแนะนำพร่ำสอนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายทั่วโลกอันนี้ให้พ้นจากวัฏสงสาร ดังนั้นขอโยม ซึ่งมานมัสการในวัดหนองประพงวันนี้ อยากจะประพฤติ ปฏิบัติธรรมะให้กระทัด รัดสั้นเข้าง่ายๆขอโยมจงปฏิบัติดูกาย กับใจ เอาใจไปดูกาย ก่อนจะเอาใจไปดูกายนี้ได้ก็เพราะว่ามาฝึกใจ อย่างมานั่งกรรมฐานวันนี้ ฝึกใจ ทำจิตใจให้สงบ เมื่อจิตสงบ พยายามทำไปเรื่อยๆไปเมื่อจิตสงบ ปัญญามันก็จะเกิด เมื่อปัญญาเกิด จิตมันก็จะเห็นตามเป็นจริง เห็นอนิจจังเห็นทุกขัง เห็นอนัตตา เมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในจิตของเจ้าของจิตนี้ มันก็สมมุติว่าจิต ไอ้ความเป็นจริงว่าจิตนี้มันคืออะไร จิตนี้มันก็ไม่คืออะไร สมมุติว่าจิตเท่านั้น กายนี้ มันก็ไม่เป็นอะไร มันก็สักว่าแต่กายเท่านั้น ถ้าเราน้อมเข้ามาในใจของเจ้าของแล้ว จงมาพิจารณาอยู่ที่กายเอาใจนี้มาพิจารณากาย ก็เห็นเรื่องของไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนที่กาย เห็นไหมร่างกายเรานี่เห็นไหม ผม อ่า มันดำแล้วมันก็งอกไปขาวไปขนเกิดได้มันก็ร่วงไป เล็บ เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ร่วงไป หายไปสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่อย่างนั้น ไม่คงเส้นคงวาจะเอาจริงเอาจังกับมันไม่ได้ จิตนี้ก็เหมือนกัน บางทีก็อยากไปทางโน้นไปโน้นแล้วก็อยากมานี่ มานี่ก็อยากไปโน้น บางทีก็อยากได้มาก เมื่ออยากได้มากก็อยากได้น้อย เมื่ออยากได้น้อยก็อยากได้ร้อนอยากได้เย็นทุกอย่างสารพัด เรื่องจิต อืม เรื่องจิตอันนี้มันเรื่องอนิจจังคือมันเป็นของไม่เที่ยง ไม่คงเส้นคงวา มิฉะนั้นพระบรมศาสดาของเราท่านจึงเรียกว่าธรรมะอยู่ที่นี่ อยู่ที่ใจนี้อยู่ที่กายนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่น อืม ไม่ใช่สุขอยู่ที่อื่นมันสุขอยู่ที่ใจทุกข์ทุกข์อยู่ที่ใจ ดังนั้นทำ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจึงจับเอาฐานสองอย่างนี้ อืม คือใจกับกายนี้ เป็นฐานพิจารณา ทุกชาติทุกภาษา ดังนั้นทุกศาสนาทุกลัทธิก็คือหาความจริง ไอ้ความจริงมันอยู่ตรงนี้เอง ไม่ใช่อยู่ที่อื่น ไอ้ความจริงนั้น ไม่อยู่กับลัทธิ ลัทธินั้นไม่ใช่สัจธรรม สัจธรรมไม่ใช่ลัทธิ สัจธรรมก็คือความจริง ตรงไปตรงมา เช่นร่างกายของเรา เกิดมาแล้วแก่เก็บตาย ทุกๆภพชาติเป็นอยู่อย่างนี้ เป็นต้น ทีนี้เมื่อ พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ย มาพิจารณาอยู่ที่กายเอาใจมาพิจารณาซึ่งกายนี้มันก็จะเห็น เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต เป็นของไม่แน่นอน เห็นกายที่มันขยาย ตัวมันไปไม่แน่นอน พูดง่ายๆเช่นเราทุกคนนั่งอยู่ในนี้ก่อนเกิดมา เป็นเล็ก เป็นเด็กที่เกิดมาต่อมันโตมาเคลื่อนไปเคลื่อนไปเรื่อยๆไป อันนี้เขาก็เป็นไปตามสภาวะของเขาไม่อยู่ใต้อำนาจของใครทั้งนั้นเนี่ย ดังนั้นพุทธศาสนาจึงสอนในประชาชนทั้งหลายสอนใจเจ้าของฝึกใจเจ้าของ ให้เกิดปัญญา เมื่อปัญญาเกิดขึ้นในจิตแล้ว มันจะเห็นจิต ที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และก็จะเห็นกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อเห็นกายกับจิตไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนแล้วอุปทานที่ไปยึดมั่นถือมั่นในกายกับใจนี่มันก็ไม่มี ถ้าไปยึดมันก็เป็นทุกข์มันก็เป็นภพมันก็เป็นชาติ เมื่อเห็นแน่ชัดลงไปแล้ว อุปทานความมั่นหมายว่าตัวตนนี้ก็หายไปจืดไปจางไป ไอ้ความวุ่นวายตามนามรูปทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ทำให้พระโยคาวจรเกิดทุกข์เพราะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้น เพราะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้น เช่นนี้เป็นต้นเรียกว่าเราบรรลุในธรรมะ ในกายในใจของเจ้าของ เราก็เห็นกันง่ายๆว่าไอ้ความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหน มันก็เกิดขึ้นที่ใจเรานี่ เมื่อกายเป็นทุกข์มาเมื่อกายเป็นเวทนามาใจก็เป็นเวทนา ไอ้ฉะนั้นความสุขความทุกข์อันเนี้ย มันไม่พ้นจากกายกับใจ ฉะนั้นธรรมะจึงอยู่ที่ใจกับกาย พระบรมศาสดาของเราท่านจึงให้สอนใจเนี่ยฝึกใจอย่างทุกวันนี้อย่างวันนี้ ให้นั่งสงบ นั่งกรรมฐาน เพื่อฝึกใจของเราให้สะอาด เมื่อใจของเราสะอาดมันจะเกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วก็จะเห็นจิตนี่ว่ามันไม่เที่ยงเห็นกายนี่ว่ามันไม่เที่ยง สักแต่ว่าเป็นธรรมธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเอง เมื่อเราเห็นเช่นนี้จิตเราก็ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น แต่ว่าเราทรงมันไว้ อย่างเรามีบ้านหลังหนึ่ง ก็ไม่ใช่บ้านของเรา แต่เราทรงไว้เราไม่ไปทำลายมัน ร่างกายของเรานี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ร่างกายของเราเราก็ทรงมันไว้ ให้ข้าวปลาอาหารมันกิน ให้น้ำมันกินให้น้ำมันอาบ แต่อาบไปสักแต่ว่าอาบเท่านั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เรียกว่าทรงไว้ ทรงไว้ตามสภาวะ เมื่อถึงคราวถึงสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปก็ให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติมัน เราไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยเราไม่ได้เกิดด้วยเราไม่ได้ตายด้วย มีดินน้ำไฟลมมันแตกแยกกันไปเท่านั้น ถ้าเราพิจารณาธรรมะให้สั้นเข้ามาก็คือกายกับใจอย่างนี้ และโยมทั้งหลายก็จะเห็นประจักษ์ ให้เอาจิตนี้แหละพิจารณากายเนี่ยอาการกายเป็นอย่างไรก็ต้องรู้จัก เมื่อรู้จักแล้วมันไม่แน่นอนตรงนั้นเนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอน เมื่อเห็นเป็นของไม่แน่นอนจิตใจเราก็เบื่อเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายในใจนี้ในกายนี้ว่ามันไม่แน่นอนไม่คงเส้นคงวานี้จิตใจก็เกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย เมื่อความเบื่อหน่ายในรูปกับนามหรือกายกับใจนี้ นะเออ มันก็หาทางออก หาทางออกออกทางพ้นทุกข์ เปรียบประหนึ่งว่าเหมือนนกมันอยู่ในกรง นกมันอยู่ในกรงนี่มันเห็นโทษแล้วว่าจะบินไปมาที่ไหนไม่ได้ใจมันก็พะวักพะวนดิ้นรน มันก็พยายามดิ้นรนจะออกจากกรงอันนั้น เบื่อกรง เบื่อที่อยู่ ถึงแม้ว่าจะให้อาหารให้มันกินอยู่ใจมันก็ยังไม่สบาย นี่เพราะมันเบื่อกรงที่มันกักขังมันไว้ จิตใจเรานี้ก็เหมือนกันฉันใด เมื่อเห็นโทษของอนิจจังทุกขังอนัตตาในรูปในนามนี้แล้ว มันก็พยายาม พิจารณาให้ออกจากวัฏฏะสงสารนั้นนั้น ไม่อยากเกิดขึ้นมาอีกเมื่อเกิดแล้วมันก็ตายอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอีก ฉะนั้นใจของท่านจึงเบื่อหน่ายจากวัฏฏะสงสาร เบื่อหน่ายในการกระทำดีเบื่อหน่ายในการกระทำชอบ เบื่อหน่ายในความรักเบื่อหน่ายในความเกลียด เบื่อหน่ายในความรักสวยรักงามเบื่อหน่ายในวัตถุสมบัติทั้งหลาย เบื่อหน่ายใน สภาวะร่างกายอันนี้ไม่ว่าเราว่าเขามันเป็นอย่างนี้ เมื่อจิตเบื่อหน่ายแล้วมันก็คลายความกำหนัด ไม่ยึดไว้ถือไว้ไม่มีความรักไม่มีความเกลียด ทรงไว้ตามสภาวะของมันนั้น ไม่ไปไม่มา เรียกว่าจิตอันนั้นไม่ไปหน้าไม่กลับมาทางหลัง แล้วจิตนี่ปล่อยวางกายใจ เรียกว่าปล่อยวางนามรูปอันนี้เพราะเห็นนามรูปอันนี้มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์ เมื่อจิตปล่อยวางอันนี้ เพราะปัญญาเห็นอันนี้จิตนี้ก็พ้นจากวัฏฏะสงสารอันนี้ พ้นจากรูปอันนี้พ้นจากนามอันนี้ มีความสุขขึ้นมาก็สักว่าแต่สุข มีทุกข์ขึ้นมาก็สักว่าแต่ ว่าแต่ทุกข์เท่านั้น ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันเช่นนี้มันก็เป็นนั้นว่าเรื่องพุทธศาสนาที่สอนมาเอโกธัมโมจบลงตรงนี้ มิฉะนั้นขอ คณะทูต ทั้งหลายเนี่ย จงเอาไปพิจารณา จะถูก หรือผิดนั้นก็เอาไปพิจารณาก่อน จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เอาไปพิจารณาก่อน พระพุทธองค์ท่านว่าผู้มีปัญญาแล้วย่อมรับฟัง ผิดก็ย่อมรับฟังถูกก็ย่อมรับฟังเพื่อประดับปัญญา ดังนั้นวันนี้เป็นวันที่สุดท้าย ในของการ ที่เข้ามานมัสการ ในวัดหนองหวงวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะมีโอกาสที่จะจาก เมืองไทยไปซะแล้ว ฉะนั้นคำขวัญที่ธรรมะที่อาตมาให้ไปนี้ ก็จงเป็นปัจจัย ให้คณะทูตทั้งสองนี้ไปพิจารณา ให้เป็นปัจจัย ให้บรรลุธรรมะซึ่ง สันติธรรม ในบวรพุทธศาสนาตลอดกาลนาน ตอนนี้จะให้พระสุเมโธ อธิบายให้ฟังพอสมควร อธิบายเรื่องทูตทั้งสอง หนึ่งเรื่องทูตในโลกอันนี้ เรื่องทูตของประเทศต่างประเทศนี้ สองเรื่องเรื่องทูต ของพระพุทธเจ้าของเรียกว่าเทวทูตอันนั้นให้พ้นจากวัฏสงสาร ต่อไปนั้นพูดถึงการปฏิบัติให้มันกระทัดรัดง่ายเข้าไป ก็คือให้เอากายกับใจอันนี้เป็นฐานพิจารณา ก็จะเห็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่นาน ให้มีความเพียร ให้มีศรัทธาให้มีความเพียรให้มีสมาธิแล้วก็ให้มีปัญญา คงบรรลุซึ่งธรรมะอันนี้ ได้ตามความปรารถนา